นี่ครับพี่น้องครับ กินข้าวครับ แบบง่ายๆ มื้อนี้ บ่ได้มีขากล้องมีหยังเลย แกงหน่อไม้ครับ จวดจวดจวด กินฟิล์มกิน โอ้ย แมงวันก็หลาย ตำบักหุ่งพร้อม กระถินครับ นี่ จวดจวดจวด รถตัดหญ้า ลูกโดด เฮี้ยงเนาะ หามากับแกง
น้องก่อน เดี๋ยวมันไปถือ
โอ้ย โอ้ย
กระเด็นใส่
ดึกฟิล์มดึกดึก
ดึกฟิล์มดึก
โอ้ย
มันได้กินปลาแดกหนึ่ง
แมงวันมา โอ้ ตายแล้ว เอามาแปะ เนื้อสัตว์ออกครับ สามหน่วย สามเม็ดละ
มันก็เป็นยาฮ้อนเนาะ
มาหยัง รอก่อน โอ้ย
เพราะว่าเนาะ คุณเขาตาขึ้นมา มานี่
โอ้เผ็ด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  เผ็ดตั้งหอน
อะไรเข้าไป
พี่บ้าหัวพริก
ใช่ไหม แม่บอกแล้วว่าอย่าออกไป
ไม่ได้อยู่นี่เลย
นี่
โอ้ โอ้ดีดี แก้โควิดครับ หน่อไม้นี่แก้โควิดมันฮ้อน เชี่ยเหนียวแมงวันหลาย โอ้ย อหย่างเนาะ
หมก
อาหารทะเลครับ
รับท่าเรือ ท่าเรืออยู่บักไกล
รับจากท่าเรือ อำนาจกูมีท่าเรือนำไป
แม่เช็ดอันนี้ออก
ท่าเรืออุบล
อย่ามาตั๋ว กูทดไอ้ไม้ยังเลย โอ้ย ขึ้นมาจากเรือกูจะมาหอดอำนาจ สำเนียกกับตัวแล้ว เผ็ดเผ็ดเผ็ด มันเหงื่อ
กินปานออกกำลังกาย
โอ้ ดีดีดี มันออกฮ้อนคอนะ
หน่อไม้สดๆ เนาะ
นั่นน่ะ เวลาใส่เข้าไป
หน่อยๆ กินละ จะได้ช่วงไข่
อ๋อ สดๆ ครับ กำลังฝานก็มี อ๋อ ว้า เบิ่งอิหยังกันหน่อย โอ้ยอยากเบิ่งน้ำเขาอย่างเด้
เบิ่งบ่ได้บ่ของเจ้าของ เบิ่งบ่ได้ได้บ่ พังแล้ว
เอาคือว่าสมัครเน็ตแล้ว
สมัครเน็ตก็เล่นบ่ได้แสดงว่าเป็นน้ำเครื่องมันบ่รับ มันเก่าแล้วนะ
ถือมือ
ซื้อใหม่แล้ว
บ่แพงดอกนั่นน่ะ 2,000 กว่าบาท
ซื้อรถพอยังเงินหลายอยู่
เบิ่งมาเดือดสิ
มีลูกโดดพร้อม มา
แม่ค่ะอยากเอากระตูน
ก็ไปดูสิยังไม่มา ฮูโลฮุกอะเหรอ ยังไม่มามันได้แฝดกันแม่ลูก
ไม่ได้ไปพับ
จับป่ะ น้องกินเผ็ดได้เจย หันหน่อย สด
อะไรบางวันนะ โอ้บ่ไหวแล้วครับน้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับกดกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจให้ผมกับโหน่งคนอำนาจครับ ให้คลิปต่อไป อ่ะพี่ฟิล์มพี่ไทยพี่ได้เอาครับเป็นไงนะ กินข้าวเจ้าโอ้ย ของไส้ครับ รอครับ ผู้สาวเป็นร้อยกระเทยเป็นเศร้า <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ